สวัสดีครับ ช่องบอยคนนอนนามื้อนี้มาตัดหญ้าคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อครับเพราะว่าเสียงเครื่องครับ ตัดหญ้าคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้ฝนก็โอ้ยตกค่ำซุมื้อครับช่วงนี้ภาคอีสาน ตำบลนาดุนอำเภอนาดุนจังหวัดมหาสารคามครับ พายุเข้าได้ยินว่าสิออกวันที่ยี่สิบ สามยี่สิบสี่นี่แหละครับ นี่แหละครับ ชีวิตชาวไร่ชาวนาครับ กล้องอาดิสันเนี่ยนะครับ ฝนกระตกจังไดดอกครับทางหนึ่งท่วมทางหนึ่งก็ แค่ไหน รถเพื่อการเกษตรครับ นี่ยังล่ะนี่ นี่ครับเขาหน้าห่างกันครับ โอ้ปีนี้จังไดครับฝน ฝนดีอยู่ครับแต่สิบ่บ่พอสิได้น้ำได้หยัง เมืองแปลงหงจะน้ำขางกันแท้ครับ หญ้าแปลงนี้ก็ประมาณไรกับสามงานนี่แหละครับ อยู่ติดกับถนนสี่เลนนะครับ อันนี้ก็ตัดมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ครับศาลาน้อยกลางน้ำ หยังกับบ่มีหยังไรครับ ครับฝากติดตามช่องนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ